เมื่อไม่นานมานี้ชาวบลิงและชาวลินลี่ทั่วโลกต่างก็ฮือฮาเมื่อลิซ่าลลิษามโนบาลได้เผยโฉมรถหรูอีกคันของเธอผ่านช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าแล้ว Official ถึงแม้ว่ารถของลิซ่าจะปรากฏอยู่ในคลิปไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีด้วยซ้ำ แต่ก็มีคนตาดีเห็นถึงความไม่ธรรมดาของรถคันนี้ รวมทั้งแอดด้วยเพราะรถคันนี้มันคือเจ้า Mercedes AMG G หกสิบสาม สีขาวสุดเท่ที่มาพร้อมกับดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์สมรรถนะสุดแรงราคา สิบเจ็ด ล้านบาทถือว่าเป็นราคาที่แรงพอๆกับขุมพลังที่เจ้ารถคันนี้มีเลยทีเดียว แต่ราคานี้ยังไม่ได้รวมชุดแต่งจากแมนซอรี่ที่ลิซ่าจัดเต็มเข้าไป เพราะถ้ารวมกับชุดแต่งแมนซอรี่ แอดคิดว่า สิบเจ็ด ล้านไม่อยู่แน่นอน วันนี้แอดก็เลยจะพาทุกคนมาเจาะลึกสมรรถนะเจ้า Mercedes AMG G หกสิบสาม ของลิซ่าคันนี้กัน บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆ แต่เป็นสุดยอดรถ เอส ยู วี ที่รวมสมรรถนะที่สูงและความหรูหราไว้ด้วยกันความร้อนแรงของเครื่องยนต์ Mercedes AMG G หกสิบสาม คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ ไบเทอร์โบหมายถึงเทคโนโลยีในเครื่องยนต์ที่ใช้เทอร์โบชาร์เจอร์ สอง ตัวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ เทอร์โบชาร์เจอร์เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอัดอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์มากขึ้น ทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลให้เครื่องยนต์มีพลังงานมากขึ้นให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พูดง่ายๆก็คือ รถคันนี้สามารถพุ่งทะยานเหมือนเสือกระโจนได้ในพริบตา การเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้น ใครที่เคยโดนทิ้งในแทร็กก็อย่าแปลกใจเลย เพราะลิซ่าพาเจ้า จี หกสิบสาม ไปถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบไม่รู้ตัว และถ้าติดตั้งแพ็กเกจ เอ เอ็ม จี Driver Package ความเร็วสูงสุดจะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว เอ เอ็ม จี Driver Package คือแพ็กเกจอุปกรณ์เสริมที่มีให้เลือกติดตั้งเพิ่มเติมในรถยนต์ Mercedes เอ เอ็ม จี เพื่อเพิ่มสมรรถนะและประสบการณ์การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในด้านความเร็วสูงสุด แพ็กเกจนี้เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ตและต้องการปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดของรถยนต์ เอ เอ็ม จี เกียร์อัตโนมัติสุดล้ำ เกียร์อัตโนมัติ เอ เอ็ม จี Speed Shift ที ซี ที ไนน์ จี ที่เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด ที่ถูกพัฒนาและปรับแต่งโดย เอ เอ็ม จี ซึ่งเป็นแผนกพิเศษของ Mercedes-Benz ที่เน้นการพัฒนารถยนต์สมรรถนะสูง ระบบเกียร์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์มีความเร็วและนุ่มนวล พร้อมกับการตอบสนองที่รวดเร็วในทุกสถานการณ์ขับขี่ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟเมติก ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบโฟเมติกทำให้เจ้า จี หกสิบสาม สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ ทางดิน หรือแม้แต่หิมะก็ไม่ใช่ปัญหา ช่วงล่าง เอ เอ็ม จี Ride Control ซึ่งเป็นระบบช่วงล่างปรับระดับอัตโนมัติที่พัฒนาโดย Mercedes เอ เอ็ม จี เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ และความสบายในการเดินทาง ดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิปเปอร์ เอ เอ็ม จี ก็ทำให้มั่นใจได้ว่ารถจะหยุดได้ทันทีที่ต้องการ ภายในหรูหรา ห้องโดยสารของ จี หกสาม ก็ตกแต่งหรูหราไม่แพ้ภายนอก ด้วยวัสดุคุณภาพสูง ระบบอินโฟเทนเมนต์หรือเทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลและบันเทิงพร้อมกันในรถยนต์ที่ทันสมัย เบาะนั่งแบบ เอ เอ็ม จี ที่ปรับความสะดวกสบายได้หลายรูปแบบ จะนั่งขับไปต่างจังหวัดไกลๆ ก็ยังรู้สึกสบายเหมือนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น แม้ว่า จี หกสาม จะมีกำลังมหาศาล แต่ก็ยังคงรักษาประสิทธิภาพการใช้น้ำมันได้ดี ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สิบสามจุดหนึ่ง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เรียกได้ว่าแรงได้แบบไม่ต้องห่วงว่าจะต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆ Mercedes AMG G หกสาม เป็นการผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ทรงพลังและความหรูหราที่ลงตัว ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการความเร็วและความสบายในรถ เอส ยู วี คันเดียว ไม่แปลกใจเลยที่ลิซ่าจะเลือกเจ้า จี หกสาม เป็นรถคู่ใจ เพราะคันนี้ไม่เพียงแต่สวยเท่ แต่ยังพร้อมพาลุยทุกที่อย่างมั่นใจ ใครที่อยากได้รถที่ไม่เพียงแค่สวย แต่ยังพร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ควรพลาด เจ้า Mercedes AMG G หกสาม คันนี้เป็นอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นแฟนคลับ และติดตามผลงานของน้องลิซ่ามาโดยตลอด แอดรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวลิซ่ามาก ๆ ที่เธอประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน Mercedes AMG G หกสาม คันนี้ ถือเป็นรางวัลที่เธอสมควรได้รับจากความทุ่มเทและความพยายามของเธอ และแน่นอนว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟน ๆ ของเธอทั่วโลก รวมไปถึงตัวแอดด้วย ลิซ่าเป็นไอดอลที่เก่งสวยและน่ารัก เธอเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคน แอดขอส่งกำลังใจให้ลิซ่าประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆด้าน และแอดจะติดตามผลงานของเธอต่อไปอย่างแน่นอน